กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
I see you there. Are you feeling this beat?
ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของค่าย vivo กันบ้าง ล่าสุดนะครับมีหลุดสเปคชุดใหญ่เลยของตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo Y20 และ Y20i ครับสองรุ่นนี้เนี่ยสเปคครบครันนะครับดีไซน์และสเปคค่อนข้างสวยงามอยู่ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 460 ครับ กล้องหลัง 3 ตัวการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ด้วย คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศอินเดียเร็วๆนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ Vivo Y20 สมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสื่อสารต่างประเทศที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับยังไม่ได้ทันไรเลยเนาะก็มีข่าวหลุดชุดใหญ่ออกมาแล้ว ให้เราได้ทราบว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีสเปคที่สำคัญอะไรบ้างนะครับแถมยังพ่วงอีกรุ่นหนึ่งมาด้วยก็คือ Vivo Y20i มาพร้อมกันเลยนะครับ Vivo Y20 และ Y20i เป็นสมาร์ทโฟนคู่แฝดที่มีสเปคเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลย ต่างกันตรงที่ในส่วนของ RAM ครับแล้วก็ความเร็วในการชาร์จรวมถึงสีของตัวเครื่องด้วย โดยเจ้าตัว Vivo Y20 เนี่ยจะให้ RAM มา4 กิกและก็รองรับการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ มี 2 สีให้เลือกครับ คือสีดำแล้วก็สีขาว ขณะเดียวกันที่ตัว Y20i นะครับ จะไม่รองรับการชาร์จที่เร็ว แล้วก็ให้แรมมาแค่3 กิกนะครับ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี คือสีฟ้าแล้วก็สีขาว มี 2 สีเนาะสำหรับสเปคบางส่วน แล้วก็สเปคอื่นๆนะครับของตัว Vivo Y20 และ Y20i ตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 460 หน้าจอเป็น Halo Full View Display ขนาด 6.51 นิ้วครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ อยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง โดยมีระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับ เข้าทับด้วย Funtouch OS 10.5 พร้อมกับฟีเจอร์ Dynamic Effect นะครับ แล้วก็อื่นๆเข้ามาครบถ้วนเลยสำหรับคุณสมบัติด้านการถ่ายภาพนะครับ ให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวด้วยกัน โดยตัวที่ 1 นะครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ตัวที่ 2 เป็นมาโครให้ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor ให้ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้มา 1 ตัว ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล คาดว่าตัว Vivo Y20 และ Y20i นั้น จะเปิดตัวที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกครับ แต่ยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะครับว่าจะเปิดตัวในช่วงไหน ยังไงต้องรออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ
Vivo.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของ Huawei ในรุ่นของ Enjoy 20 Plus กันบ้าง เนื่องจากว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีวิดีโอตัวเครื่องจริงๆออกมานะครับ ขออนุญาตเอารุ่นอื่นมาประกอบการบรรยายแทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการเผยภาพเรนเดอร์อย่างเป็นทางการและจอเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย จะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่ไร้ติ่งไร้ขอบ เพราะเขามีการซ่อนกล้องหน้าไว้ในตัวเครื่องครับ เป็นแบบ Pop-up ในส่วนของชิปเซ็ตก็จะเป็น Dimensity ของ MediaTek นะครับรุ่น 720 รองรับ 5G แบตเตอรี่ที่การชาร์จที่เร็วถึง 40 วัตต์ด้วย หลังจากที่มีการเปิดตัว HUAWEI Enjoy 20 Pro 5G นะครับไปช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีข่าวมาเพิ่มเติมนะครับจะเปิดตัวน้องใหม่อีกรุ่นหนึ่งในซีรีส์เดียวกันชื่อว่า Enjoy 20 Plus และข่าวจากต่างประเทศปล่อยภาพเรนเดอร์นะครับของตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI Enjoy 20 Plus ออกมาให้เราได้รับชมกันแบบชัดๆ โดยดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยไร้รอยบากนะครับไร้ติ่งเนื่องจากว่ามีการซ่อนกล้องหน้าไว้ในตัวเครื่องที่เรียกว่า Pop-up นั่นเอง กล้องหลังจัดมา 3 ตัวบนฐานวงกลมของเขาครับให้ความละเอียดที่ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ยังไม่ระบุนะว่ามีความชัดที่เท่าไหร่บ้างนะครับในส่วนของกล้อง โดยมีการคาดการณ์ว่าจะมีความละเอียดเลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมาคือ 8 ล้าน และก็ 2 ล้านพิกเซล รุ่นนี้รองรับ 5G แบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วที่ 40 วัตต์ หน้าจอขนาดใหญ่ที่ 6.63 นิ้วครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น MediaTek Dimensity 720 อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นที่เราได้เบาะแสมานะครับ ถ้ามีข้อมูลใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีก เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปนะครับ นอกเหนือจากข่าวเช้าที่เรานำมาอัปเดตแล้วเรายังมีข่าวเย็นด้วย ซึ่งจะอัปเดตในเวลา 18:30 น.ในช่วงของพูดข่าว IT เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้ในช่อง Mascot IT by POPOB นะครับ ผมขึ้นชื่อช่องไว้ในบนนี้ละ นอกจากนี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Fanpage ของเราด้วย ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย